โรคฉี่หนู ภัยที่มากับน้ำท่วม โรคฉี่หนูเป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คน เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียเลปโตสไปราอินเทอโรแกน มีหนูเป็นแหล่งรังโรคที่สำคัญที่สุดและสัตว์เลี้ยง เช่น โค กระบือ สุกร สุนัข โดยเชื้อจะอยู่ในปัสสาวะของสัตว์ การติดต่อ การติดต่อมีสองทางคือติดต่อทางตรงและติดต่อทางอ้อม ติดต่อทางตรงคือสัมผัสปัสสาวะหรืออวัยวะของสัตว์ที่มีเชื้อโดยตรง ติดต่อทางอ้อมคือสัมผัสกับน้ำหรือดินที่ปนเปื้อนเชื้อ ซึมเข้าทางผิวหนังที่มีบาดแผล ผู้เสี่ยงต่อการติดเชื้อ เกษตรกร ชาวนา ชาวไร่ หรือผู้ที่ต้องทำงานในพื้นที่ที่มีน้ำขังหรือพื้นดินชื้นแฉะ ทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อสูง อาการ มีไข้เฉียบพลัน ปวดศีรษะรุนแรง คลื่นไส้อาเจียน ปวดกล้ามเนื้ออย่างรุนแรง โดยเฉพาะบริเวณน่องและโคนขา ตาอักเสบแดง มีผื่น มีจุดเลือดออกตามผิวหนังและเยื่อบุ ตับและไตล้มเหลว อาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ การป้องกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะไม่ให้เกิดโรคไข้ฉี่หนู คือ หลีกเลี่ยงการแช่หรือลุยน้ำ สวมรองเท้าบูทและถุงมือยางทุกครั้งก่อนลุยน้ำ กำจัดแหล่งเพาะเชื้อของหนูในบริเวณที่อยู่อาศัย ชำระล้างร่างกายทันทีหลังจากลุยน้ำ การรักษา ไม่ควรซื้อยามารับประทานเอง ให้รีบไปพบแพทย์โดยเร็ว ก่อนที่เชื้อจะลุกลามไปอวัยวะส่วนอื่น หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการป้องกัน หรือดูแลผู้ป่วยโรคฉี่หนู สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สถานบริการสาธารณสุขใกล้บ้าน หรือโทรศัพท์สายด่วนกรมควบคุมโรค 1422 อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกาย ห่างไกลโรคไข้ฉี่หนูกันนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากสาธารณสุขจังหวัดสงขลา